ได้เยอะแยะมากมาย มา สวยงาม นี่ ตรงนี้ก็ยังเก็บไว้ส่วน สวัสดีค่ะ โอ้ย วันนี้นะคะ เราจะไปดูสวนผักของเรา สวนผักข้างทาง โอ้ย อากาศหนาวนะคะ อากาศหนาวมาก เดี๋ยวนี้
อากาศเริ่มหนาวแล้ว ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เนี่ย อากาศมันเหมือนฝนจะตกนะ มันจะมีฝนปรอยๆ อยู่ เป็นช่วงเป็นช่วงนะ ช่วงเนี้ย เกือบจะตลอดเลย อากาศข้างนอกประมาณวันนี้ไม่รู้เท่าไหร่ เนี่ย มีเมฆฝนนิดหนึ่ง ประมาณอยู่ เมื่อวานวันก่อนมันอยู่ที่ 3 องศานะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้ เราจะไปดูสวนผักข้างทาง ข้างถนนที่เราไม่ได้ไปดูหลายวันแล้ว เกือบเป็น ไม่ใช่หลายวัน เป็นอาทิตย์แล้ว น่าจะออกยอดจนแบบว่าแข็งหมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็มันหนาวแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะมีได้อีกนานเท่าไหร่นะคะ เนี่ยอากาศเย็นมากเลย เราใส่เสื้อกันหนาว แต่เราไม่ได้สวมถุงมือ ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะ เอ๊ะ อันนี้มีคนมาทำอะไรก็ไม่รู้ ดูสิ หรือว่านกเนี่ยมีของให้อาหารนก นกพวกนี้มันจะช่วย
โอ้ย นี่ค่ะ มีเป็นเม็ดหมดแล้ว โอ้ย ฝนตกอ่ะ นี่ นี่ แข็งหมดแล้ว แข็งหมดแล้ว Hawpav yar haw le de, iqnan nar lawr. Or, maqhaw le ghawqmya nan ma. Nuqzae jir nae jav nga. Yawgav gav nya de, aqnymr nar yawgav gav le mir lawr. Arnuiv ghanr lar jir nae jav nga lar. นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไป เอาไว้ทำเป็น โอ้โห ดูสิ สวยงาม เป็นเมล็ดพันธุ์ ระยะโค เพื่อจะวันปีหน้า คิดว่าอีกสักประมาณ 2 อาทิตย์ ก็จะมาเก็บดู สวยงามมาก Arnyoeq taq arnuiv ghanr lar arnavni muiq muiq jav nga. Nuqzae jir shawq ngaq maqpar ya dzaq nga. Hawqpav hawqyar, lafyaq khof-ir bar. Nuqzae jir-eu. แข็งหมดแล้ว แข็งหมดแล้ว อันหนึ่ง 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 โอ้ ดีใจ ดีใจมากเลย เดินไปเดินมา บางคนเขาก็มองเรานะจ๊ะ แต่ว่าเราไม่มองค่ะ เราไม่แคร์ เราแคร์นิดหน่อย แต่เรา ช่างมัน โอ้ย หนาว นี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะที่จะได้เก็บกิน เนี่ย น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วที่จะได้เก็บกินนะคะ นี่ คิดว่าไม่ได้เก็บกินแล้ว มันหมดแล้ว อันนี้นก น่าจะเป็นนกนะ นกพิราบเต็มเลย นกพิราบมา เนี่ย นกพิราบเต็ม นกพิราบมาเกาะมาอะไรแน่ๆ เลยอะ ดูสิ เม็ดมันขึ้นสวยงามเชียว ทำไมเราขยายล่ะ ก็ไม่ได้ขยาย นี่เห็นไหม มันเยอะแยะเลย เนี่ยใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว นี่เราจะมาเก็บอันเนี้ยเลย เราจะมาเก็บเม็ดของมัน เย็นมือนะ เห็นไหม มือเย็น นี่ สวยงาม
สวยงามตระการตา รู้สึกว่าวันนี้ทำไมคนเยอะ อ๋อ ตอนนี้มันเที่ยงแล้วไง เด็กนักเรียนมันพักเที่ยง อันนี้เป็นโรงเรียน เด็กนักเรียนพักเที่ยงแล้วก็จะไปเดินในห้างเนี่ย เนี่ยเราก็อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย กินข้าวเยอะนะคะ ทำกะเพราไก่กิน เจอกะเพรา กะเพรามันไม่มีกลิ่นกะเพราอะ แต่มันออกเป็นสีม่วงๆ สีม่วง ก็ได้เก็บมา โอ้ย ทำกะเพรากิน ดูชัดๆ มันมีเยอะอยู่นะ จริงๆ นี่
ปีนี้ก็คงจะลาไปตรงนี้เลือกสวนผัก สวยงามค่ะ เก็บต่อ เก็บต่อ
ไม่น่าจะพอแล้ว เก็บไม่ไหวแล้ว เก็บไม่ไหวแล้วนะคะ เก็บไม่ไหวแล้ว